ค่ะ นี่แหละค่ะ ดิฉันเป็นคนอีสานแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ปลูกข้าวไว้กินนะคะ มีความภูมิใจในตัวเอง ที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของคนอีสานค่ะ รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ค่ะ เห็นข้าว เห็นทุ่งนา เห็นต้นไม้ รู้สึกว่าคนที่มาเว้าให้คนอีสานที่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ดิฉันบ่แคร์ค่ะ ดิฉันพากันมีความสามารถปลูกข้าวกินเองได้ค่ะ บ่งึดเด้อค่ะเด้อ ขนมก็มีปัญญาซื้อกินอยู่ดอกค่ะ เค เคฟสอ เค เอฟ ซี ก็มีปัญญาอยู่ดอกค่ะ ปลูกข้าวกินเองให้ได้คือพวกดิฉันก่อนนะคะ ค่อยมาเว้า พู้นค่ะ ตอนนี้รถกำลังเกี่ยวข้าว เดี๋ยวนี้การเฮ็ดนาก็เจริญขึ้นหลายละค่ะ ถึงว่าจะเฮ็ดนาก็บ่ได้ใช้แรงหลายคือแต่ก่อน บ่ต้องมาดูถูกกันนะคะ คลิปนี้ก็ <laughs> เหมือนว่าจะพาเบิ่งข้าวแล้วก็เป็นศูนย์ศูนย์นะคะ <laughs> คันเว้าไปฮอดเรื่องที่เขาเจ้า พวกกลุ่มคน คนไอ้แค่กลุ่มน้อยน้อยแค่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่มาดูถูกคนอีสานเรา ก็เลยเฮ็ดให้ศูนย์ศูนย์แหน่ มื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศ เกี่ยวข้าวนานางอิ๋มค่ะ อุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์นะคะมื้อนี้ <laughs> พามาเบิ่งบรรยากาศรถเกี่ยวข้าวพู้นค่ะกำลังเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวเราจะขี่ไปเมืองไกลๆกันนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ความสุขของคนอีสาน อยู่แบบพอเพียงเลี้ยงสัตว์เฮ็ดนา ความสุขไผมันค่ะ ฉันภูมิใจที่ฉันได้เป็นคนอีสานค่ะ ได้เกิดอยู่พื้นแผ่นดินของอีสานนี่มันสุดยอดค่ะ อากาศก็ดี ได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ ลูกหลานเขาอยู่กันแบบมีความสุข พากันมาเกี่ยวข้าวนะคะ รอคิว รอคิว
เนี่ยว่าแดงๆ
นี่ผู้สาวสวยค่ะ สาวสวยประจำภาคอีสานน่ะก็หนุ่มหล่อค่ะ เขาอยู่กันแบบแฮปปี้นะคะ <laughs> นี่สุดยอดค่ะ อันนี้ก็ผู้สาวนะคะบ่มีไผเป็นแม่ลูกอ่อนเลย <laughs> มีแต่เป็นผู้สาว จ๊ะเอ๋ ข้าวก็เหลืองอร่ามงามตาเลยนะคะ เหลืองทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ทางนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้วไปแน่ละ
มันแนมเจ้าเว้าอย่าอิ่ม ร้านแนมเจ้า
จ๊ะเอ๋เต็มนี่อิ๋วเบา
มันเอิ้นเจ้าอีหยังนี่ก็อิม
เอิ้นว่าอิหยังเหรออันเป็น เป็น เป็นอาบ่เหรอ ประมาณนี้ล่ะคือ
เอิ้นย่า
เอิ้นย่าบ่เอิ้นอิหยัง ก็บ่อยากเฒ่าบ่เอิ้นเอื้อยไปโลดไป
อู้
<laughs> โอ้ความสุขไผมันเนาะพี่น้องแก่เขาเมื่อเฮือน ไม่ รถพี่ก็แรงเหมือนกันนะน้อง เทื่อสิเห็นหน้าเขาปีละเทื่อค่ะ เราก็ มีความภูมิใจค่ะแล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่ แบบธรรมชาติจั่งซี้ค่ะแบบ จั่งใดล่ะเขาเอิ้น ตั้งแต่น้อย เราก็เคยเห็นพ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบัดเราก็ได้มาเฮ็ดเองเราก็รู้ว่ามันเฮ็ดยากแต่ว่าก็มันก็เป็นมีความสุขอะค่ะที่เราเห็น ผลผลิตของเราของแต่ละปีนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจการเกี่ยวข้าวนะคะ ที่นาสามร้อยไร่ของเราตัดเลขศูนย์ออกเบิดค่ะแต่ว่าก็ภูมิใจค่ะเป็นนามรดกตกทอดจากปู่ย่าตายายค่ะ มาถึงรุ่นพ่อ ถึงรุ่นพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นลูกค่ะ ต่อไปก็จะซื้อไปจั่งซี้ค่ะรุ่นลูกรุ่นหลานจะบ่ขายกินนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจค่ะ นี่แหละค่ะเลือดอีสานของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะภูมิใจและก็ดีใจที่เป็นคนอีสานค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ไปหาต้มไก่มากินกันค่ะเขาแล้วแล้วบ๊ายบาย